จาก part ที่แล้วนะคะเราทำไปทั้งหมด 5 station นะคะ
ใช่
ตอนนี้เหลืออีก 4 station
ใน part ที่ 2 นะครับ จะเป็น weight training หรือว่า functional training
แบบนั้นค่ะ ช้าๆเลย ซ้ายขวา 45 วิสุดท้าย
ชิลมากกุ๊กกิ๊กไหวเปล่า สู้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอิญค่ะ
กิ๊กค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะเป็นรายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนั่นเอง
ฟิตค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดิมจากเทปที่แล้วเลยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือที่ MTM Boutique Muaythai Fitness ค่ะ
จาก part ที่แล้วนะคะเราทำไปทั้งหมด 5 station นะคะ
ใช่
ตอนนี้เหลืออีก 4 station งั้นเราไปต่อกันให้ครบกันเลยไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่เทรนเนอร์ก็รอเราอยู่ที่ station แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ station ที่ 6 กันแล้วต่อจาก 5 station แรกนะคะ ในส่วน part ที่ 2 เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างคะ
ใน part ที่ 2 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ weight training หรือว่า functional training นะครับ โดย station ที่ 6 เนี่ยจะเน้นการออกกำลังกายแบบ functional training นะครับ หรือว่าการออกกำลังกายแบบ 2 ข้อต่อขึ้นไปเป็น lower กับ upper
ใช้ทั้งหมด 2 ท่า ท่าละ 1 นาทีครึ่งค่ะ จะรวมทั้งหมดเป็น 3 นาที พักอีก 2 นาที เหมือนเดิมเลยเวลาที่เราออกกำลังกาย
ฟิตค่ะไหวค่ะค่ะ
ฟิตนะ 3 นาทีเหมือน 3 ชั่วโมงอ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันอุปกรณ์ที่เราใช้เราจะใช้เป็นดัมเบลนั่นเองในท่าแรกค่ะ เรา set up เลย เริ่มจากการ set up นะคะ แบบนี้เลยใช้เป็น front lunge reverse lunge นั่นเองก้าวไปด้านหน้า ต่อยซ้ายขวาและ reverse ไปด้านหลัง up แล้วย่อลง lunge ปังปังและสลับซ้ายขวาเลย
ใช่ ก้าวไปด้านหน้า
แบบนี้เยี่ยมมากส่วนท่าที่ 2 ค่ะเราจะใช้ท่าเป็น
กลับมายืนแล้วก็เปลี่ยนข้าง
side lunge แล้วก็
ใช่ครับ
front kick นั่นเอง มาดูในท่าของ side lunge ค่ะก้าวขาขวาไปด้านข้างทิ้งสะโพกไปด้านหลังฮึบ
ปลายเท้ากับหัวเข่าชี้ตรงไปด้านหน้า
กลับมาแล้วเตะขึ้นด้านบน
ก้าว
ใช่ และสลับซ้ายขวาแบบนี้เลย up ขึ้น
ก้าว ให้หัวเข่าชี้ไปด้านหน้า
ใช่ ทีนี้เราจะแบ่งให้พี่ๆทำทั้งสองท่าไปพร้อมๆกันเลย 2 1 let's go 9
ก้าวแบบ ของหยุดแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วไปด้านหลังฮึบ
ได้ละ ก้าวยาวแล้วก็กลับมา
ฮึบแบบนั้นเองและสลับซ้ายขวานะคะ
เตะ แล้วก้าว
ในส่วนของ functional เราใช้เป็น movement ค่ะ
ใช่ ทีละข้างก็ได้
หรือว่าข้อต่อต่างๆของกล้ามเนื้อนั่นเอง
นั่นแหละ นั่นแหละก้าวยาวอีกนิดนึงครับ
มากกว่า 2 ข้อต่อขึ้นไปเลย โดยท่าแรกเราโฟกัสที่ quadriceps หรือว่าหน้าขากับช่วงหัวไหล่นั่นเองจังหวะที่ต่อยไป
นั่นแหละ
ส่วนท่าที่ 2 โฟกัสในส่วนของ
ดีครับ
lower body เหมือนกันนะคะ เป็นต้นขาด้านในและเป็นการเตะขึ้น
สบาย
โดยผสมผสานในแม่ไม้มวยไทยเข้ามาช่วยด้วยในตัวนี้
นั่นแหละลงน้ำหนักที่สะโพกด้านหลัง
3 2 1 โอเค ทีนี้สลับท่ากันค่ะเชฟก้าวไปด้านหน้าแล้วต่อยซ้ายขวาแบบนั้นค่ะ
โอเค ครับผมชี้แบบนี้ก้าวปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าทั้งสองข้าง
และก้าวมาด้านหลังย่อ
ชี้สะโพกลงน้ำหนักไปที่สะโพกด้านหลัง
ทำได้ดีเลย3
นั่นแหละอีกทีนึง
2 1พักเบรก
โอเค
Station ที่ 7 ค่ะ เราจะใช้เป็น Station Intensity ค่ะ หรือว่าพลังระเบิดของกล้ามเนื้อมัดใหญ่นั่นเอง
อ่า
โดยแต่ละท่าค่ะ เราจะใช้พลังสูงสุดในการที่เราออกเนี่ยให้หมด max เลย ในที่สุดเลย
ก็คือผลาญไขมันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอผ่าน
ผ่านชานมไข่มุกเมื่อเช้านี้ค่ะ
ใช่เราเริ่มจากในท่าแรกเลยค่ะ ในท่านี้นะคะ เราจะเริ่มเป็น set up ในท่า push up ค่ะ หรือว่า high plank นั่นเอง เราเริ่มจากการวิดพื้นก่อนหนึ่งที up และ jump ลง ปรับแล้วขึ้น ใช่ค่ะ ทีนี้มาในส่วนของ option ขอดูค่า option หน่อยค่ะพี่กายค่ะ
ฮึบ
ปึ๊บลง วางเข่า push แล้วขึ้นแบบนั้นแล้ววางขาขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะท่าที่ 2 ทีนี้เรา ใช้เป็นการ jump squat ค่ะ โดยการ set up ย่อ squat ลงก่อนหนึ่งทีแล้ว jump ขึ้น high knee กับยกเข่าสูงขึ้นค่ะ แล้วแบบนี้ทำต่อเนื่อง1 นาทีครึ่งเลย
ก็คือขาเราจะ fit and firm
ใช่แล้วค่ะ
no ไขมันเลยใช่ไหมคะ
อุ้ย no เลยทีเดียว
อ่า
ใช่ย่อแล้วยกเข่าสูงขึ้นเลย ยกเข่าสูงขึ้น
ขาตรงเหยียดขาหน่อย
ปั๊บ
นั่นแหละก้าวลงมา
เยี่ยมมากค่ะฮับขึ้นใช่ค่ะช้าๆโฟกัสท่าไว้
ก้าวลง เอาปลายเท้าลงมา
ไม่ต้องเร่งเลยค่ะ
ใกล้ไปไหมขยับไปด้านหน้า
ฮึบย่อแล้วจ้ำแบบนั้นค่ะช้าๆเลย
นั่นแหละไม่ได้ลุกขึ้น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 
squat ฮึบ แล้วขึ้นเยี่ยมค่ะ
ก้าวขึ้นมา
ขออีกหนึ่งครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่ากัน
ทีเดียวทีเดียว
up แล้วขึ้น
เพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่น
3 2 1 โอเค
โอเค
ขึ้นมากันขึ้นมากัน
ยืนก่อนยืนก่อน
มาเปลี่ยนท่ากัน เยี่ยมมากค่ะ
ขยับไปด้านหน้าอีกนิดนึง
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
3ฮึบ2แล้วไป
ยกขึ้น
เยี่ยมแล้วยกเข่าขึ้นสูงแบบนั้นทำได้ดีค่ะ
ก้าวขาลงมาทีละข้าง เวลาก้าวไม่ต้องก้าวมาแค่นิดเดียวพอลง
ฮึบแล้วยกขึ้น up เยี่ยมมาก
แค่ใกล้ๆ แหละดันขึ้นด้วย
3 2 1พักเบรกได้เลย เย้เยี่ยมมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ station 8แล้วนะคะ ใกล้ครบกันแล้วเนาะ
ใช่เหลืออีกแค่2 station เท่านั้น
station นี้เราทำอะไรกันบ้างคะ
ใช่ ในส่วนของ station ที่ 8 ค่ะ เราใช้เป็น station interval ค่ะ หรือว่าเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่หรือว่ามัดหลักของเรานั่นเอง เราจะใช้กล้ามเนื้อช่วงต้นขาเหมือนเดิม และช่วงหัวไหล่ด้านหน้าค่ะท่าแรกค่ะ เราจะใช้เป็น squat to pulse ค่ะ แล้วก็ hammer curl ขึ้นเนาะ set up ในท่าขนานขาขนานหัวไหล่ค่ะ และ hammer curl ขึ้นแบบนี้กล้ามเนื้อที่ได้ค่ะจะเป็นกล้ามเนื้อมัดหน้าขามัดหลักของเราเลยแล้วก็
แขนใช่ไหม
ช่วงแขนท่าที่ 2 ค่ะพี่กายเราจะใช้เป็น front raise ขึ้นด้านหน้าก่อนใช่ค่ะแล้วดึงเข้าหาลำตัว ปล่อยไปด้านหน้าแล้วก็วางลงค่ะ ทีนี้ในการหายใจค่ะ จังหวะขึ้นหายใจออกปึ๊บจังหวะดึงเข้าหายใจเข้า หายใจออกอึ๊บแล้วลงถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันท่านี้เลย
ไปค่ะ
พร้อมค่ะใส่เต็มแรง
ใช่
ไม่มีแรงโอ้หนักหนักหนัก
โหยเธออ่อนแออ่ะ
อ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไหวก็ทักมานะจ๊ะ
Let's go ฮึบไป squat สองที up up แล้วยกขึ้น hammer curl ขึ้นแบบนั้นค่ะเยี่ยมมาก เกร็งหน้าท้องไว้หายใจออกฮึบขึ้นหายใจเข้า แบบนั้นทำได้ดีค่ะ น้องเอิญท่าสวยมากเลย relax ช่วงบ่าไว้นะ ไม่ยักบ่าขึ้นนะจ๊ะ
เฮ้ย
ขาสั่นแล้วค่ะ
กล้ามขึ้นแน่ทำไงอ่ะ
ปวดมากขาสั่นหมดแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ส่วนหนูก็แขนสั่นเลยค่ะ
แขนสั่นเลยค่ะ
พร้อมมีกล้ามที่แขนละ
นี่ใช่หัวไหล่ที่สวย บอกว่าใส่เปิดไหล่แล้วแบบสวยเลย
เซ็กซี่ขยี้ใจเลย
ใช่ค่ะ
ชิลมากกุ๊กกิ๊กไหวเปล่า
สู้ค่ะ
ใช่ค่ะ 3 2 1 โอเค 5 4 3 2 1 โอเค
ตอนนี้นะคะเราถึงกันที่ station สุดท้ายแล้วก็คือ station ที่ 9 ของเราเอง
ใช่ค่ะ
สู้สุดแรงไหมกุ๊กกิ๊ก
มาแล้วเพราะว่าใกล้เสร็จแล้ว
สู้ค่ะ ก็คือเราจะทำอะไรกันบ้างคะ
ในส่วนของ station ที่ 9 ค่ะ เราจะใช้เป็น station training นั่นเอง เรามาเสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวหรือว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นเองในท่านี้ อย่างแรกนะคะ เป็นการ set up การนอนลงไปเลยนะคะ ชันขาหนึ่งข้างยกแขนด้านขวาขึ้นอย่างนี้เลย เก็บคางปลายคอเกร็งหน้าท้องไว้และ up ตัวขึ้นฮึบ1แบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆผ่อนลงและ up ขึ้น 2 ในท่านี้ค่ะ เราจะใช้จะตกข้างละ 10 ครั้ง และสลับซ้ายขวาจนครบ1นาที
10 ครั้งเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว10 ครั้งนั่นเอง
เลย
ค่ะเพื่อเสริมสร้างความแกนกลางลำตัวนั่นเอง ส่วนท่าที่ 2 ค่ะ ในส่วนนี้ยกขาขึ้นค่ะค้างโฮไว้และสลับซ้ายขวาไปทีละข้าง เปลี่ยน ใช่ค่ะและกับซ้ายขวาแบบนี้เลยเราจะสังเกตได้ว่าเราจะโฟกัสในส่วนของหน้าท้องด้านล่างหรือว่าท้องน้อยนั่นเองที่เราโฟกัสนั่นเองในส่วน
ท่าที่เราสามารถออกได้ที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองท่านสามารถออกกำลังกายได้ที่บ้านทำเป็นประจำได้เลยทุกวัน พี่ๆพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
station สุดท้ายแล้ว
ใส่เต็มแรง
ลุยเลยขอพลังหน่อยขอพลังหน่อยเยี่ยมมาก
ขึ้น
จังหวะขึ้นหายใจออก
ฮึบ
up ขึ้น
หายใจออกขึ้น
อึ๊บ
ขึ้นนิดนึง
แล้วกดลง
นี้ช่วยดันนิดนึง
รู้สึกหน้าท้องเริ่มร้อนๆไหมเอ่ย
เริ่มแล้วทุกคนมาแล้วไปหมดแล้วนะเหมือนรอบ 11กำลังขึ้นแล้วนะ
โฟกัสหน้าท้องไว้ ฮึบ
ใช่ค่ะลง
ขึ้นหน่อยขึ้น หน่อยทีเดียวทีเดียว
one more one more
โอเค
โอเคแล้วสลับข้างค่ะเป็นด้านซ้ายชูขึ้น
ข้าง
อ๋อนึกว่าเสร็จแล้ว ยังไป
ไว้ฮึบ
นั่นแหละหนึ่ง
เยี่ยม สวยจังหวะขึ้นหายใจออกผ่อนหายใจเข้าเยี่ยมมากค่ะ
สอง สามดีครับ
ใช่
สี่นะ
ครั้งสุดท้าย
ปึ๊บ
one more last one
ทีเดียวครับขึ้นสูงๆทีเดียว
up
ทีเดียวทีเดียว
โอเค วางดัมเบลได้เลย
โอเคครับผม
ยกขาขึ้นมาแล้วดึงขาขวากลับมาอีกหนึ่งข้าง
ขาลอยข้างเดียวข้างเดียวมาอยู่ ทีละข้างปึ๊บ
แล้วใช่ค่ะสลับ
สลับ
ซ้ายขวาแบบนั้นช้าๆเลยเอ้ยทำได้ดีมา45 วิสุดท้าย
นิดเดียวนิดเดียว
นะ ขึ้นมา
ยัง
มาเร็วมาเร็ว
เหยียดไว้เหยียดไว้เหยียดไว้สลับ
5 4 3 2 1
เสร็จแล้ว
สุดยอดค่ะ
วันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆสองคนเป็นยังไงกันบ้างครับผม
เหนื่อยมากค่ะพี่กว่าจะครบ9 station
ใช่รู้สึกว่าเหนื่อยมากแต่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวลงเฟสต้องมาแน่นอนเพราะเราออกตั้ง9 station พวกหนูคือ เป็นยังไงกันบ้างให้คะแนนเท่าไหร่
ให้คะแนนเต็ม5ไปเลยหลังจากที่ให้คะแนน MVP score มา
สำหรับเพื่อนๆคนอื่นที่สนใจอยากทำกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้
กิจกรรมสนุกแบบพวกเราอย่างเงี้ยสามารถมาได้ที่ไหนคะ
ได้สามารถมาที่ MTM Boutique Muaythai Fitness ของเราได้เลยค่ะโดยเราใช้ระยะเวลาประหยัดนิดเดียวเอง 45 นาทีเผาผลาญได้
ใช่
750 แคลอรี่แล้วก็9 station นั่นเอง
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราแล้วและในเทปหน้าพวกเราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหนก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะ
ค่ะ ติดตามพวกเราได้ทางช่อง RUSH Stories นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย เอ๊ะเราไปออกกำลังกายกันต่อไหมไป
ไปค่ะ